สวัสดีครับ ลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ วันนี้มีหุ้นระดับโลกนะครับ2ตัวมานำเสนอนะครับ ซึ่งคนที่มีโอกาสลงทุนในหุ้นอเมริกานะครับ2ตัวนี้ควรจะต้องเก็บมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากความเหมือนที่แตกต่างนะครับ ต้องเลือกเก็บเพียงตัวเดียวดีกว่าครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับดีกว่ามากชนะ S&P ด้วยนะครับ มีตัวเดียวเท่านั้นนะครับ2หุ้นที่ว่านะครับก็คือบริษัท PepsiCo กับบริษัท The Coca-Cola Company นะครับ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ แล้วก็ที่น่าลงทุนคือสินค้าเขาน้ำอัดลมเนี่ยนะฮะมัน worldwide ทั่วโลกมากๆนะครับ ยังไงขายได้ตลอดแน่นอน แล้วก็วิกฤตครั้งนี้ 2 หุ้นนี้เป็นหุ้นที่แทงวิกฤตได้ดีมากๆเลยนะครับ เราจะไปกันทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกันนะครับ 1 Background นะครับ 2 ผลงานประจำไตรมาสนะครับที่เพิ่งออกกันมาทั้ง 2 บริษัทเลยนะครับ 3 คือการจ่ายปันผลแล้วก็ 4 คือผลงานนะครับ วันนี้การวิเคราะห์นะครับไม่เอาศัพท์เทคนิคแบบ technical term ยากๆอะไรนะฮะผมต้องการให้มือใหม่นะครับเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เอาเป็นว่าเรามีศัพท์เทคนิคให้ดู แต่ว่าเราโฟกัสไปที่ผลงานกำไรขาดทุนไปเลยนะครับ แล้วก็ฟันธงไปเลยว่าตัวไหนมันน่าลงทุนที่สุดนะครับ เรามาเริ่มกันที่background ของทั้ง 2 บริษัทนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยบริษัท Pepsi Co นะครับ บริษัทแม่ของ Pepsi นั้นตั้งอยู่ที่นิวยอร์กนะครับ ถือเป็นบริษัทอาหารและเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือ และใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับ รองจากบริษัท Nestle เพียงเท่านั้นนะฮะ ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2508 ควบรวมกับบริษัท Frito-Lay นะครับ รายได้ต่อปีนี่กว่า 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับ นี่คือที่การันตีเลย รวมถึงสถิติการบริโภคนะครับก็ 1,000 ล้านครั้งนะครับต่อวันในกว่า 200 ประเทศ ส่วนบริษัทโคคาโคล่านะฮะ บริษัทแม่นั้นตั้งอยู่ที่แอตแลนตาจอร์เจียนะครับ เป็นบริษัทที่เกิดขึ้นก่อนเป๊ปซี่นะครับ 12 ปี มีเครื่องดื่มมากมายครับ ครบวงจรเช่นกันครับ พวกสไปรท์พวกแฟนตาพวกนี้เป็นของโคคาโคล่าหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มวิตามินอีกมากมายโอ้เยอะจริงๆครับสำหรับโคคาโคล่าถ้าเราเจาะลึกไปในส่วนของส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับ หรือที่เป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะฮะเป๊ปซี่นั้นในอเมริกานี่ถือว่าเป็นศูนย์กลางมากกว่าบริษัทโค้กนะฮะ เพราะว่าสามารถสร้างรายได้สุทธิได้ไปถึง 55%และปีนี้สัดส่วนที่อเมริกานี่เพิ่มขึ้นถึง 4%ถ้าเรามองไปทางนอกอเมริกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนือแอฟริกาใต้ตะวันออกกลางเอเชียใต้ สัดส่วนพวกนี้เพิ่มหมดนะครับ เป็นเครื่องดื่มกว้างๆเลยนะครับ พนักงานของเป๊ปซี่นั้นนะครับมีมากกว่าโค้กถึง 4 เท่านะครับ แต่ว่าโค้กนั้นนะฮะมีมูลค่าทางการตลาดที่ใหญ่กว่าเป๊ปซี่ซะอย่างนั้นนะฮะเป๊ปซี่นั้นแตกแขนงแบรนด์ย่อยๆ นี่เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับขนมขบเคี้ยวนะครับ ที่เรารู้จักกันเลยก็คือเลย์นะครับเขาบอกว่าขนมขบเคี้ยวของเขาเนี่ยกำลังมีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ คิดเป็นกว่าครึ่งนะครับ มันประมาณ 55%ของรายได้ของเป๊ปซี่ทั้งหมดเลยครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เติบโตในอัตราที่รวดเร็วมากกว่าเครื่องดื่มอีกนะครับ คือว่ากันง่ายคือเป๊ปซี่นี่เก่งที่อเมริกานะครับ ส่วนถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยต้องยอมรับว่าโค้กนั้นเก่งกว่าครับ 2 ใน 3 รายได้ของโค้กนะครับมาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยฮะ แล้วตัวน้ำอัดลมของโค้กที่ขายดีมากๆนะก็คือโค้กซีโร่นั่นเองนะครับ ซึ่งสัดส่วนนั้นเพิ่มขึ้นถึง 11%เลย เชื่อไหมครับว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์ของโค้กเนี่ยนะครับมีมากกว่า 500 แบรนด์เลยนะครับถ้าเราเจาะลึกกันจริงๆ เป็นบริษัทเครื่องดื่มที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์นะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับณตอนนี้ไม่มีใครสู้โค้กได้นะครับ background คร่าวๆก็จะงงไปงงกันมานะครับไอ้นี่ใหญ่กว่านั่นไอ้นั่นใหญ่กว่าไอ้นี่นะครับแต่ว่าเราให้รู้กันคร่าวๆครับแต่ที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วเนี่ยยังไง 2 เจ้านี้นะครับทั้งโลกเนี่ยมันก็ขายดีกันหมดแล้ว แล้วอะไรมาเป็นตัววัดว่าเราควรจะเป็นเจ้าของบริษัทไหนดีนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับในส่วนของไตรมาสล่าสุดเลยนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่ามันอัปเดตแบบสุดๆเลย โค้กนะครับไตรมาสล่าสุดกำไรต่อหุ้นนะครับเกินกว่าที่คาดไว้นะครับ แล้วก็เทียบรายปีเนี่ยโค้กโตประมาณ 10.2%นะครับ ในส่วนเป๊ปซี่นั้นก็ทำได้เกินความคาดหวังของนักลงทุนเช่นกันนะครับ แล้วก็รายได้เนี่ยน้อยกว่าโค้กลงมาหน่อยนะครับเป๊ปซี่นั้นโตประมาณ 8.8%นะครับ เอาละครับ เริ่มใกล้ไฮไลท์เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ เรามาดูดีกว่านะครับว่า 2 หุ้นนี้ปันผลเขาจ่ายแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ต้องยอมรับว่า 2 หุ้นนี้นะฮะมีปันผลที่ดึงดูดนักลงทุนมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่ราคา เริ่มต้นด้วยที่โคคาโคล่านะครับ ปันผลดูช่องนี้นะครับ TTM ตอนนี้เขาจ่ายประมาณเกือบ 3%นะครับ 2.96 โดยขณะที่เป๊ปซี่นั้นจ่ายประมาณ 2.5%นะครับ ก็ใกล้เคียงกันเลยครับ โดยค่าเฉลี่ย 4 ปีเนี่ยปันผลเขาจะอยู่ที่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ของโค้กนี่ 4 ปีนี้เขาเฉลี่ยอยู่ที่ 3%นะครับ ซึ่งน่าสนใจมาก แต่เป๊ปซี่ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันเลยครับ 2.8 นี่ถือว่าโอเค ถ้าจะเก็บเกษียณ เพราะว่าเป๊ปซี่นั้นเขาจะได้ในส่วนของราคาด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ Payout Ratio นะครับ ตัวนี้นะฮะก็หมายความว่าหาเงินได้ประมาณ 100%นะครับ จ่ายหุ้นปันผลไปทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นไปได้เนี่ยมันจะไม่ควรเกิน 70%นะครับ โคคาโคล่านะครับจ่ายไปทั้งหมด 70% เป๊ปซี่จ่ายไปทั้งหมด 66%ก็คือถ้าพูดง่ายๆนะครับ การจ่ายปันผลเนี่ยของเป๊ปซี่นั้นจะโอเคกว่านะครับ ก็คือมีเงินเยอะกว่า แต่ผมให้trick เพื่อนๆนิดนึงครับ ไอ้ payout ratio เนี่ยนะฮะ มันทำให้ผมพลาดหุ้นมาหลายหุ้นแล้วนะครับ เมื่อตอนแรกๆเนี่ยเข้าวงการนะครับ ตัวนี้นี่เป็นอะไรที่ผมซีเรียสมากๆนะครับ เพราะว่ากฎมันมีอย่าให้เกิน 60 70 นะ มันจะมีผลทำให้อีกหน่อยเนี่ย มันจะไม่สามารถจ่ายเงินได้นะ แล้วหุ้นของเราก็จะตัดปันผลไป ซึ่งจริงๆนั้นนะครับไอ้ตัวเลขเนี้ยมันขึ้นขึ้นลงลงได้ตลอดเลยนะครับ ซึ่งเป๊ปซี่นั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไปไล่ย้อน payout ratio ของเป๊ปซี่นะครับ มันมีอยู่ปีหนึ่งนะครับ มา 70 70 แล้วโดดไปประมาณ 90 กว่า แล้วก็ลงมา 30 วิธีที่เพื่อนๆจะเช็คนะครับ ผมไม่อยากให้เช็ค payout ratio ให้เพื่อนๆเช็ค credit rating เลยนะครับ จากพวก Bloomberg นะครับ หรือพวก Fitch Rating อะไรประมาณนี้ฮะ search เลยว่ามีการเช็ค rating ยังไงบ้าง อันนั้นจะละเอียดนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเสียเวลามานั่งสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่ง มันเสียเวลานะครับ มันมีวิธีเช็คง่ายๆงั้นครับ เพื่อนๆเข้า Google เลยครับ พิมพ์เลยครับ what credit rating of จุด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 นะครับ จากบริษัทอะไรเช็คได้หมดเลย อย่างของ PepsiCo Inc. นะครับเขาจะบอกเลยมีอยู่ 2 เจ้านะครับ S&P กับ Moody's ให้อะไรบ้าง เอาเป็น A ครับ อะไรก็ได้ที่เป็น A นะครับ เพราะว่า A มันจะหมายความว่า stable นะครับ นั่นก็คือว่ามั่นคงนะฮะ ลงทุนได้ เราอยากรู้อะไรเราสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับอลองอีกเจ้าหนึ่งสมมุติว่า Realty Income แล้วกันนะครับหุ้น O หุ้นอสังหาที่ต้องใช้เงินในการจ่ายปันผลเยอะพอสมควร และต้องขอบคุณลูกเพจท่านหนึ่งด้วยนะครับ ให้เช็ค payout ratio ก็เพิ่งรู้ว่าของ Realty Income เนี่ยมันเกิน 100%ไปแล้ว พัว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 กดปั้งนะครับ A3 เลยนะฮะ ซึ่งเป็นถือว่าเครดิตที่ค่อนข้างดีมากๆเลย แต่กลับกันนะฮะ ในบันทึกการเงินของเขาเนี่ย มันจะขึ้นไปประมาณ 100%เลยนะครับ ตรงนี้ payout ratio ให้เพื่อนๆมาเช็คแบบนี้ดีกว่า ถ้าไม่เชื่อนะครับ ก็ลองไปเช็คของเว็บไซต์ได้ บางเว็บไซต์จะมีสำหรับ Investor นะครับ อย่างของ Realty Income เนี่ยจะมีบันทึกสำหรับ Investor นักลงทุนโดยเฉพาะนะครับ ไปโหลดมาในโบชัวก็จะบอก credit rating ประมาณ A3 เหมือนกันครับผม เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆนะครับ แชร์ให้กับเพื่อนๆนะฮะ มาต่อกันเลยนะครับ เราไปดูที่นี่ครับ ค่อนข้างมีความสำคัญมากเลยนะครับ Dividend Growth 5 years นะครับ โดยเฉลี่ย คือยิ่งมากยิ่งดีนะครับ หมายความว่าเฉลี่ยใน 5 ปีนี้เนี่ยมีการปรับปันผลขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งโค้กเนี่ยปรับประมาณ 3 นะครับ ส่วน Pepsi นั้นปรับประมาณ 7 นะครับ Pepsi นั้นชนะไปนะครับ แต่ส่วนของการที่ขึ้นปันผลมาทุกปีนะครับ มากน้อยเราไม่ว่ากันนะครับ แต่ขอให้ขึ้นนะครับ โค้กนั้นครับขึ้นมาเกือบ 60 ปีเลยนะครับ ค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับ ส่วนเป๊ปซี่นั้นนะฮะขึ้นมาประมาณ 49 ปี บอกได้เลยว่า 2 ตัวนี้เป็นหุ้นที่เก็บไว้จนเกษียณได้เลยนะครับ นี่มันเป็นสัก 2 รุ่นได้เลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับเรื่องความมั่นคงนะครับ ฝากอนาคตเกษียณไว้ได้แน่นอนนะครับ ทั้ง 2 หุ้นนี้ การจ่ายปันผลก็ทุกๆ 3 เดือนนะครับ โดยปกติ ต่อไปไปดูกราฟราคาและฟันธงกันแล้วครับว่าตัวไหนที่ควรจะเก็บมากที่สุดนะครับ เรามาเริ่มด้วย The Coca-Cola Company นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 59 เหรียญต่อหุ้นนะครับ PE ตอนนี้อยู่ที่ 23 นะฮะ แล้วก็ yield อะไรเรารู้กันหมดแล้วนะครับ 1 ปีมานี้นะครับ บวกที่ 4%นะครับ เป็นหุ้นที่กันวิกฤตได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ และเพื่อนๆจำราคาของมันไว้ให้ดีนะครับ 5 ปี 28%นะครับ ส่วนที่ 10 ปีอยู่ที่ 63%นะครับ Max 487%นะครับ ไม่เลวเลยนะครับ เก็บไปยาวๆเลยครับ เก็บลืมไม่ได้เลย มีเงินก็เติมนะครับ ลงก็ซื้อ ต่อไปไปดูเป๊ปซี่กันครับเป๊ปซี่นั้นนะครับ อยู่ที่ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ 178 เหรียญนะฮะ โห ต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ โดยที่ Pepsi นะครับมี PE อยู่ที่ 26%นะฮะมากกว่า ส่วน 1 ปีนั้นทำกำไรให้ผู้ถือหุ้นไปได้ประมาณสัก 8%นะครับ แล้วก็ 5 ปีอยู่ที่ 61%นะครับ 10 ปีอยู่ที่ 159%นะครับ ส่วน Max นั้นอยู่ที่ 772%เลยนะครับผมตัดที่ max ออกไปนะครับเราจะดูผลงานที่ 10 ปีล่าสุดนะครับซึ่งสามารถเอามาวิเคราะห์แล้วก็พอจะเป็นไปได้ว่าอีก 10 ปีต่อไปเนี่ยเราจะเป็นยังไงเราจะอยู่ตรงไหนนะครับเป็นสมมุติฐานเอาละครับฟันธงแล้วครับ performance นะครับเราวัดกันไปเลยไม่ว่าเราจะวิเคราะห์อะไรกันมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะ technical term หรือว่าจะแบบ simple สุดๆเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็วัดที่กำไรขาดทุนกันเท่านั้นเองครับเราดูกันที่ตัวล่างเลยครับตัวด้านบนถ้าเพื่อนๆอยากดูก็สามารถดูได้เลยนะครับเราวัดกันที่ 10 ปีนะครับโคคาโคล่านะครับได้แค่ 59% นะครับส่วนเป๊ปซี่นั้นได้ 158% นะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับนี่มันยังเป็นราคาที่ไม่ใช่รวมปันผลนะครับถ้าเราเกิดทบต้นล่ะนะครับปันผลออกมาได้มาปุ๊บเข้าพอร์ตปุ๊บเราเอาไป reinvest เลยครับซ้ำซ้ำซ้ำเข้าไปในหุ้นตัวเดิมนะครับเพื่อนๆดูพลังของการทบต้นปันผลนะครับว่ามันเจ๋งขนาดไหนโคคาโคล่านะครับจาก 50 กว่านะครับถ้าเพื่อนๆทบต้นไปนะครับกลายเป็นเท่าตัวเลยนะครับมันจะกลายเป็นเพื่อนๆจะได้มาทั้งหมดนะครับ 118% เลยนะฮะส่วนเป๊ปซี่ครับบอกคำเดียวว่าสุดจริงๆนะครับจาก 150 กว่าเนี่ยมันกลายเป็นเกือบ 250% เลยนะครับถ้าเพื่อนๆทบต้นเข้าไปนี่แหละครับคือพลังของหุ้นปันผลจริงๆนะครับเป๊ปซี่จะจ่ายปันผลให้เรามานะครับแต่เอาเงินนั้นน่ะไปทบเป๊ปซี่หรือไปทบตัวอื่นก็ได้ที่เพื่อนๆเห็นว่าสมควรแล้วแต่จังหวะเวลาอย่างนั้นก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นเป๊ปซี่ตัวเดิมและที่สำคัญนะครับอยู่ตรงกลางนี่ครับผมให้เป็น S&P 500 ครับ S&P 500 นะครับรวมทบต้นปันผลเช่นกันนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 220 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเท่ากับว่าถ้าเพื่อนๆมีหุ้นโคคาโคล่านะครับไม่ใช่ว่าเป็นหุ้นไม่ดีนะครับโคคาโคล่านั้นเป็นหุ้นที่เก็บง่ายเพราะว่าราคาถูกด้วยนะครับแล้วแต่คนที่เก็บเลยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าโคคาโคล่าเป็นหุ้นที่ดีหุ้นหนึ่งนะครับชอบใครชอบมันละกันนะครับโคคาโคล่านั้นจะแพ้ S&P 500 ส่วนเป๊ปซี่นั้นนะครับ10 ปีที่ผ่านมาอย่างน้อยนี่มันชนะ S&P 500 นะครับซึ่งก่อนที่ผมจะเลือกลงทุนแน่นอนครับผมมาตลาดหุ้นอเมริกาผมอยากมีน้ำอัดลมที่เป็นแบบระดับโลกแบบนี้มากแต่ว่าเนื่องจาก2ตัวนี้มันคล้ายกันต้องเลือกหุ้นใดหุ้นหนึ่งก็ไปเป๊ปซี่ครับทุกวันนี้ก็ยังเก็บเป๊ปซี่อยู่นะครับเป๊ปซี่ราคาวิ่งดีมากๆนะครับเป็นหลักร้อยนะครับผมว่าอนาคตนี้อีก10 ปีข้างหน้าถ้ามันไม่มีวิกฤตอะไรขึ้นมาเลยนะครับ smooth เรื่อยๆเลยนะฮะไปตามวัฏจักรเศรษฐกิจผมว่าเป๊ปซี่นี่มีลุ้นถึง 200 อ่ะมีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับก็โอเคครับนี่คือการฟันธง2หุ้นนะครับว่าหุ้นไหนดีกว่าก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยนะครับแล้วแต่กลยุทธ์แล้วแต่การมองเลยโอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ